ลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม เรียกมามาไหลมามาเลยนะคะ เรียกทั้งเงินทั้งทองทั้งโภคทรัพย์นะคะ ใครชอบอยากจะสวดให้รวยสวดให้ปัง สวดให้มีโชคลาภเข้ามา สวดให้มีรายได้เข้ามานะคะ ก็นำไปสวดกันได้นะคะคาถาพระฉิมพลีนะคะ นะชาลีติชิมพาลีจมหาเทโรสุวรรณมามา โภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามา มหาลาโภมามาสัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม ใครชอบก็นำไปสวดได้นะคะ คาถาเงินล้านอีกคาถาเงินล้านนะคะ อีกคาถาหนึ่งนะคะ สัมปติชามีนาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพยคาปลายันติ พรหมาจมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาวติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายะวิราทโยวิรโคนายังวิราหิงสาวิราทาสี วิราทาสาวิราอิทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสัสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรอเรอ คาถาดีนะคะ แนะนำไปสวดนะคะคาถาเงินล้านและคาถามหา คาถาพระฉิมพลีนะคะ คาถาเงินล้านและคาถาพระฉิมพลีนะคะ เรียกทรัพย์เรียกลาภนะคะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะ